Marvel Studio มีการประกาศออกมาว่าเตรียมที่จะทำซีรีส์ที่ชื่อว่า Wonder Man ครับ โดยได้ทีมสร้างจาก Shang-Chi and the Legends of Ten Ring Film Force SHOT NEWS พูดถึงตัวละครอย่าง Wonder Man ก่อนครับ ไอ้ Wonder Man เนี่ยมันคือฉายาของตัวละครที่ชื่อว่าไซมอนวิลเลียมไซมอนวิลเลียมเนี่ยมันเป็นทั้งนักแสดงเป็นทั้งสตันท์แมนชื่อดังครับ ลูกชายเจ้าของนักอุตสาหกรรมคู่แข่งของโทนี่สตาร์ก นะฮะน่าสนใจขึ้นมาแล้วใช่ไหมพอจะเห็นจุดเชื่อมโยงแล้วไหมและตัวของไซมอนวิลเลียมเนี่ยฮะยังเรียนจบมาด้านวิศวกรไฟฟ้าด้วย Wonder Man เริ่มจากการเป็นตัวร้ายมาก่อนครับจากการที่มีพลังไอออนมาแล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยมีพลังเหนือมนุษย์และสามารถควบคุมพลังงานไอออนได้แต่ภายหลังเนี่ยได้เข้าร่วมกับทีมอเวนเจอร์และเป็นหนึ่งในสมาชิกของทีมอเวนเจอร์ฝั่งตะวันตกที่มีฐานอยู่ใน LA นั่นเองเป็นอีกหนึ่งตัวละครใหม่นะครับจากฉบับของ comic ของ Marvel ที่ถูกเตรียมมาสร้างไว้เป็นฉบับคนแสดงแบบนี้นะฮะรายงานจาก Hollywood Reporter นะครับบอกว่า Marvel Studio เนี่ยอยู่ระหว่างวางแผนสร้างซีรีส์ Wonder Man เพื่อฉายทาง Disney Plus อยู่ในตอนนี้ครับโอ้ตอนนี้ Disney Plus ก็ซีรีส์จ่อรัวๆเลยนะล่าสุดที่เราได้เห็นว่าเป็นตัวอย่างออกมาก็คือ She-Hulk Secret Invasion ยังไม่เห็นตัวอย่างออกมาแต่เห็นประกาศออกมาแล้ว Blade ยังไม่ได้เห็นตัวอย่างออกมาภาคต่อต่างๆยังไม่เห็นตัวอย่างออกมาซึ่งตอนนี้เนี่ยผู้ที่จะมารับหน้าที่สร้างสรรค์ซีรีส์ชุดนี้เลยก็คือตัวของ Destin Daniel Cretton นะครับก็คือผู้กำกับเรื่อง Shang-Chi and the Legends of Ten Ring แล้วก็ได้ Andrew Grace นะครับผู้เขียนบทและผู้สร้างซีรีส์ 30 Rock และก็ Community นะฮะโดยที่ตัวของ Destin Cretton เนี่ยจะมารับหน้าที่เป็นทั้งโปรดิวเซอร์แล้วก็เป็นผู้กำกับด้วยรอคอยดูแล้วกันครับว่า Wonder Man จะออกมาเป็นทรงไหนจะออกมาเป็นอย่างไรนะฮะแต่ว่าอาจจะเป็นคู่ๆกันนะผมว่ามันอาจจะมาพร้อมๆกับไอ้ Iron Heart ก็ได้เพราะว่าเห็นโปรเจกต์ Iron Heart เนี่ยเดินกล้องเรียบร้อยแล้วจริงไหมเพราะฉะนั้นเราอาจจะได้เห็นตรงนั้นก็ได้เหมือนกันนะฮะรอคอยดูนะครับว่า Wonder Man จะออกมาเป็นทรงไหน เราได้เห็นภาพที่มีการปล่อยออกมาเป็นใบปิดตัวละคร Thor Love and Thunder นะฮะออกมาได้อย่างสวยสดงดงามเลยไม่ว่าจะเป็นภาพที่ค่อนข้างจะเหมือนตรงกลางเนี่ยนะอันใหญ่ๆอันนี้ฮะภาพนี้ก็ค่อนข้างจะเหมือนกับ การผจญภัยในเรื่องไซอิ๋วมากๆเลยนะฮะมีทอเป็นเหมือนพระถังซัมจั๋งนะฮะมีไมตี้ทอนี้จะเป็น เหมือนกับซุนหงอคงนะฮะมีวาคิลี่ก็เป็นเตอร์โป๊ยกายนะฮะไอ้ครอกเนี่ยก็จะเป็นซัวเจ๋งมีแพะ เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับม้า <laughs> คือมีคนไปทำภาพล้อเลียนเป็นภาพของไซอิ๋วนะฮะก็เป็นภาพที่เท่ดีนะฮะภาพตัวละครอย่างทอและไมตี้ทอรวมไปถึงภาพของตัวร้ายอย่างกอ The God Butcher และเทพเจ้าสายฟ้าจากกรีกครับอย่างซูสโปสเตอร์ที่เป็น Screen X ก็ดูน่าสนใจนะฮะมีการใส่สายฟ้าออกมาไม่ทราบว่าเอามาตีกับพวกชาแซมกับแบล็กอดัมที่เพิ่งออกมาเร็วๆนี้หรือเปล่ามีการใส่หัวใจก็ตามชื่อภาคครับ Love and Thunder มีความเป็นโปสเตอร์ยุค 90 หน่อยๆออกมานะฮะ 80 90 หน่อยๆออกมาก็ดูแล้วสีสันสวยสดงดงามดีนะฮะเดือนหน้าสิ ต้นเดือนหน้าแล้วต้นเดือนกรกฎาแล้วนะฮะเราจะได้ดูกันกับ Thor Love and Thunder อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง IlexanderChannel